สวัสดีค่ะ ต้อนรับเข้าสู่รายการเพื่อชาติศาสน์กษัตริย์และประชาชนกับดิฉันสุชาดานิ่มนวล เราพบกันเป็นประจำทุกวันจันทร์ถึงศุกร์เวลา 8 นาฬิกาและ 18 นาฬิกาค่ะ วันนี้เริ่มกันที่กิจกรรมมหามงคลที่ทางกองทัพจัดขึ้นก่อนนะคะ เป็นกิจกรรมเนื่องในโอกาสเฉลิมพระเกียรติ สมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถพระบรมราชชนนีพันปีหลวง เนื่องในโอกาสวันเฉลิมพระชนมพรรษา 12 สิงหาคม 2563 ค่ะ พลเอกพรพิพัฒน์เบญยศรีผู้บัญชาการทหารสูงสุดเป็นประธานจัดกิจกรรมเฉลิมพระเกียรติสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถพระบรมราชชนนีพันปีหลวงเนื่องในโอกาสวันเฉลิมพระชนมพรรษา 12 สิงหาคม 2563 โดยมีผู้บังคับบัญชาหัวหน้าส่วนราชการในกองบัญชาการกองทัพไทยและสมาคมแม่บ้านกองบัญชาการกองทัพไทยเข้าร่วมแสดงความจงรักภักดีโดยพร้อมเพรียงกันเพื่อแสดงออกซึ่งความจงรักภักดีและเพื่อน้อมเกล้าน้อมกระหม่อมถวายเป็นพระราชกุศลด้วยสำนึกในพระมหากรุณาธิคุณที่พระองค์ทรงพระวิริยะอุตสาหะมุ่งมั่นปฏิบัติพระราชกรณียกิจชาวไทยมาเป็นเวลายาวนานโดยมีกิจกรรมที่สำคัญประกอบด้วยพิธีเจริญพระพุทธมนต์พิธีถวายเครื่องราชสักการะและถวายพระพรชัยมงคลพิธีลงนามถวายพระพรชัยมงคลและกิจกรรมบริจาคโลหิตค่ะ ส่วนที่กองบัญชาการกองทัพบกพลเอกณัฐพลนาคพาณิชย์รองผู้บัญชาการทหารบกผู้แทนผู้บัญชาการทหารบกเป็นประธานจัดกิจกรรมเฉลิมพระเกียรติสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถพระบรมราชชนนีพันปีหลวงเนื่องในโอกาสวันเฉลิมพระชนมพรรษา 12 สิงหาคม 2563 โดยกิจกรรมประกอบด้วยพิธีตักบาตรพระสงฆ์จากวัดหงส์รัตนารามราชวรวิหารจำนวน 20 รูปพิธีถวายเครื่องราชสักการะถวายราชสดุดีและถวายพระพรชัยมงคลถวายความเคารพพระบรมฉายาลักษณ์พิธีเจริญพระพุทธมนต์พิธีไถ่ชีวิตกระบือพิธีมอบบัตรประจำตัวสัตว์และคล้องพวงมาลัยผูกผ้าสามสีและกิจกรรมบริจาคโลหิตถวายเป็นพระราชกุศลทั้งนี้ภายในงานยังมีการจัดนิทรรศการพระราชประวัติรวมทั้งพระราชกรณียกิจและได้จัดสถานที่ให้กำลังพลรวมถึงประชาชนได้ลงนามถวายพระพรแด่สมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถพระบรมราชชนนีพันปีหลวงอีกด้วยค่ะ ไปกันที่อาคารรณภาอากาศที่โรงเรียนนายเรืออากาศนวมินทร์กษัตริยาธิราชพลอากาศเอกมานัสวงศ์วาทผู้บัญชาการทหารอากาศพร้อมด้วยแพทย์หญิงวิไลพรวงศ์วาทนายกสมาคมแม่บ้านทหารอากาศเป็นประธานในกิจกรรมเนื่องในโอกาสวันเฉลิมพระชนมพรรษาสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถพระบรมราชชนนีพันปีหลวงประจำปีพุทธศักราช 2563 เพื่อแสดงออกถึงความจงรักภักดีและเทิดทูนสถาบันพระมหากษัตริย์โดยกิจกรรมประกอบไปด้วยพิธีถวายพระพรชัยมงคลการลงนามถวายพระพรพิธีเจริญพระพุทธมนต์พิธีตักบาตรพระสงฆ์การจัดนิทรรศการเฉลิมพระเกียรตินอกจากนี้ก็ยังมีการจัดกิจกรรมบริจาคโลหิตและบริการตรวจสุขภาพฟรีให้กับประชาชนอุทิศถวายเป็นพระราชกุศลณโรงพยาบาลภูมิพลอดุลยเดชกรมแพทย์ทหารอากาศด้วยค่ะ ไปต่อกันที่กิจกรรมในพื้นที่ต่างจังหวัดกันบ้างนะคะได้มีการจัดกิจกรรมเฉลิมพระเกียรติเช่นเดียวกันซึ่งทางกองทัพภาคที่ 1-4 ได้ร่วมกันสำนึกในพระมหากรุณาธิคุณของสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถพระบรมราชชนนีพันปีหลวงได้จัดกิจกรรมเฉลิมพระเกียรติเนื่องในโอกาสวันเฉลิมพระชนมพรรษา 12 สิงหาคม 2563 ค่ะ พลโทธรรมนูญวิถีแม่ทัพภาคที่ 1 พร้อมภริยาเป็นประธานนำนายทหารระดับสูงและกำลังพลกองทัพภาคที่ 1 ร่วมตักบาตรพระสงฆ์ 89 รูปเพื่อถวายเป็นพระราชกุศลแด่สมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถพระบรมราชชนนีพันปีหลวงเนื่องในโอกาสวันเฉลิมพระชนมพรรษา 88 พรรษา 12 สิงหาคม 2563 ก่อนจะได้ร่วมกันประกอบพิธีเจริญพระพุทธมนต์พิธีถวายราชสักการะและกล่าวถวายราชสดุดีเบื้องหน้าพระฉายาลักษณ์สมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถพระบรมราชชนนีพันปีหลวงพร้อมกับลงนามถวายพระพรชัยมงคลให้พระองค์มีพระพลานามัยสมบูรณ์แข็งแรงอยู่เป็นมิ่งขวัญกับปวงชนชาวไทยตลอดไป ส่วนที่สโมสรร่วมเริงชัยค่ายสุรนารีจังหวัดนครราชสีมาพลโทธัญญาเกียรติสารแม่ทัพภาคที่ 2 เป็นประธานนำกำลังพลในจังหวัดนครราชสีมาประกอบพิธีถวายเครื่องราชสักการะถวายราชสดุดีถวายพระพรชัยมงคลและลงนามถวายพระพรสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถพระบรมราชชนนีพันปีหลวงเนื่องในโอกาสมหามงคลวันเฉลิมพระชนมพรรษา 88 พรรษา 12 สิงหาคม 2563 เพื่อแสดงออกถึงความจงรักภักดีและสำนึกในพระมหากรุณาธิคุณที่มีต่อประสบกนิกรชาวไทยทุกหมู่เหล่า ทรงปฏิบัติบำเพ็ญพระราชกรณียกิจนานับประการเพื่อให้ประสบกนิกรชาวไทยมีคุณภาพชีวิตและความเป็นอยู่ที่ดีด้วยพระวิริยะอุตสาหะพระอัจฉริยภาพและพระราชปณิธานอันแน่วแน่มั่นคงในการบำบัดทุกข์บำรุงสุขแก่อาณาประชาราษฎร์ในการพัฒนาประเทศชาติให้ก้าวหน้าด้วยโครงการอันเนื่องมาจากพระราชดำริต่างๆ ส่วนที่สโมสรบันเทิงทัพค่ายสมเด็จพระนเรศวรมหาราชจังหวัดพิษณุโลกพลโทฉลองชัยชัยคำแม่ทัพภาคที่ 3 เป็นประธานจัดกิจกรรมเฉลิมพระเกียรติสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถพระบรมราชชนนีพันปีหลวงเนื่องในโอกาสวันเฉลิมพระชนมพรรษา 88 พรรษา 12 สิงหาคม 2563 โดยมีกิจกรรมประกอบด้วยการตักบาตรพระสงฆ์ถวายเป็นพระราชกุศลพิธีเจริญพระพุทธมนต์พิธีถวายราชสักการะถวายราชสดุดีพิธีลงนามถวายพระพรชัยมงคลและการจัดกิจกรรมบริจาคโลหิต ทั้งนี้เพื่อเป็นการแสดงความจงรักภักดีเทิดทูนและพิทักษ์รักษาไว้ซึ่งสถาบันพระมหากษัตริย์ และที่สโมสรรื่นฤดีค่ายวชิราวุธจังหวัดนครศรีธรรมราชพลโทพรศักดิ์ภูลสวัสดิ์แม่ทัพภาคที่ 4 พร้อมภริยาได้เป็นประธานนำคณะนายทหารชั้นผู้ใหญ่กำลังพลและสมาคมแม่บ้านทหารบกสาขากองทัพภาคที่ 4 ร่วมกิจกรรมเฉลิมพระเกียรติสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถพระบรมราชชนนีพันปีหลวงเนื่องในโอกาสวันเฉลิมพระชนมพรรษา 88 พรรษา 12 สิงหาคม 2563 เพื่อแสดงออกถึงความจงรักภักดีและเทิดทูนสถาบันพระมหากษัตริย์โดยมีกิจกรรมประกอบด้วยพิธีทำบุญตักบาตรพระสงฆ์เพื่อถวายเป็นพระราชกุศลพิธีถวายเครื่องราชสักการะถวายราชสดุดีและถวายพระพรชัยมงคลพิธีสวดเจริญพระพุทธมนต์และลงนามถวายพระพร ทั้งนี้เพื่อสำนึกในพระมหากรุณาธิคุณล้นเกล้าล้นกระหม่อมที่พระองค์ได้ทรงปฏิบัติบำเพ็ญพระราชกรณียกิจน้อยใหญ่นานับประการเพื่อประโยชน์ของประเทศชาติและปวงชนชาวไทยส่งเสริมให้ประชาชนมีความรักสามัคคีมีจิตสาธารณะรู้จักเสียสละและทำประโยชน์เพื่อส่วนรวม การช่วยเหลือพี่น้องประชาชนเป็นภารกิจที่สำคัญของกองทัพนะคะล่าสุดหน่วยทหารยังคงส่งกำลังพลลงพื้นที่ไปช่วยเหลือประชาชนเพื่อให้มีชีวิตความเป็นอยู่ที่ดีขึ้นค่ะ หน่วยเฉพาะกิจกรมทหารพรานที่ 43 จัดกำลังพลเข้าเยี่ยมเยียนให้กำลังใจครอบครัวนางสาวแม่เอียดสนิอายุ 61 ปีอยู่บ้านเลขที่ 196 หมู่ที่ 7 ตำบลโคกโพ อำเภอโคกโพ จังหวัดปัตตานี เป็นครอบครัวผู้ด้อยโอกาสทางสังคม ได้ไปมอบสิ่งของอุปกรณ์ สิ่งอุปโภคบริโภค และได้สอบถามถึงชีวิตความเป็นอยู่ เพื่อดำเนินการซ่อมแซมบ้านให้สามารถอยู่อาศัยได้โดยสะดวกมากขึ้นโดยผลจากการเยี่ยมเยียนก็ทำให้นางสาวแม่เอียดมีความตื้นตันใจที่ได้เห็นหน่วยงานเข้าไปให้กำลังใจและให้ความช่วยเหลือดังกล่าวค่ะ ส่วนที่โรงพยาบาลค่ายพิชัยดาบหักได้ออกปฏิบัติการกำจัดลูกน้ำยุงลาย วางแผนการป้องกันการระบาดของโรคไข้เลือดออก ตรวจวัดไข้เบื้องต้น ไปสร้างความตระหนักรู้พร้อมกับพ่นหมอกควันในพื้นที่เสี่ยง ซึ่งเป็นพื้นที่ระบาดของโรคไข้เลือดออกให้กับประชาชน เพื่อยับยั้งการป้องกันโรคไข้เลือดออกที่มียุงเป็นพาหะในการแพร่เชื้อโรคณที่บ้านวังศรีสูบบ้านวังของ บ้านงิ้วงาม บ้านน้ำไผ่ เทศบาลตำบลงิ้วงามที่จังหวัดอุตรดิตถ์ค่ะ ช่วงนี้พักสักครู่นะคะ ช่วงหน้ากลับมาติดตามภารกิจของกองทัพต่อค่ะ
มหันตภัยเชื้อร้ายโควิด -19 โจมตีและเข้าทำลายทุกอย่าง ทั้งเศรษฐกิจ สังคม วิถีชีวิต แต่ความสวยงามของความเป็นไทย วัฒนธรรมอันดีงาม ความมีน้ำใจเอื้อเฟื้อเผื่อแผ่ จะเป็นพลังที่ยิ่งใหญ่ ร่วมส่งต่อกำลังใจอย่างไม่สิ้นสุด เราจะผ่านฝันร้ายนี้ด้วยความแข็งแกร่งของคนไทยไปด้วยกัน
กลับมาช่วงนี้นะคะจะพาคุณผู้ชมไปดูผลงานของอาจารย์และนักเรียนโรงเรียนในเรืออากาศโรงเรียนในเรืออากาศนวมินทร์กษัตริยาธิราชค่ะได้คิดค้นวิจัยโดรนหรือว่าอากาศยานไร้คนขับพลังงานแสงอาทิตย์ขึ้นมานะคะโดยพวกเขาจะนำความรู้ในชั้นเรียนมาสู่การปฏิบัติจริงแล้วก็นำมาพัฒนาให้เป็นประโยชน์มากขึ้นในการตอบสนองภารกิจของกองทัพอากาศอย่างมีประสิทธิภาพติดตามได้จากรายงานพิเศษค่ะ
ครับ โจทย์ที่เป็นความยากและความท้าทายที่สุดของงานวิจัยนี้ก็คือว่า M Solar X เกิดจากการนำคนเก่งในองค์ความรู้ของศาสตร์สาขาวิชาการต่างๆมาบูรณาการร่วมกัน เราจะทำอย่างไร ให้การออกแบบอากาศยานไร้คนขับมีอัตลักษณ์ในการบินคลองอากาศได้นาน และในขณะเดียวกันอากาศยานไร้คนขับต้องมีน้ำหนักที่เบาและมีความคล่องตัวในการปฏิบัติภารกิจ แน่นอนที่สุดนะครับว่าคนไม่ได้เก่งทุกเรื่องแต่ในทุกเรื่องมีคนเก่ง เช่นเดียวกันครับเมื่อเรามองย้อนกลับมาถึงศักยภาพของบุคลากรในโรงเรียนในเรืออากาศนวมินทกษัตริยาธิราช ไม่ว่าจะเป็นในส่วนของนักเรียนในเรืออากาศและอาจารย์กองการศึกษาโรงเรียนในเรืออากาศ เราเชื่อมั่นที่สุดเลยครับว่าเราสามารถทำมันได้ อากาศยานไร้คนขับพลังงานแสงอาทิตย์สมรรถนะสูงเพดานบินต่ำที่ท่านเห็นอยู่ข้างหลังนี้ ตอบโจทย์ความยากและความท้าทายของงานวิจัยนี้ครับ โดยการนำเทคโนโลยีโซลาร์เซลล์หรือเทคโนโลยีเซลล์สุริยะ มาผสมผสานกันอย่างลงตัวกับการออกแบบอากาศยานไร้คนขับตามหลักอากาศพลศาสตร์ ซึ่งผลลัพธ์ของงานวิจัยนี้เราได้อากาศยานไร้คนขับพลังงานแสงอาทิตย์ที่มีสมรรถนะบินทนนานสูงสุดถึง 10 ชั่วโมงในขณะที่มีน้ำหนักเพียง 12 กิโลกรัมครับนอกเหนือจากผลลัพธ์งานวิจัยที่บ่งบอกถึงอัตลักษณ์ของการบินทนนานของ M Solar X แล้ว M Solar X ยังตอบโจทย์ในด้านการใช้พลังงานทดแทนหรือพลังงานสะอาดที่เป็นมิตรต่อสิ่งแวดล้อม รวมไปถึงงานวิจัยนี้ ในทุกขั้นตอนของงานวิจัยเป็นงานวิจัยที่มีกระบวนการทางวิศวกรรมที่เป็นมาตรฐานที่มีความพร้อมในการขยายผลสู่อุตสาหกรรมการผลิตในระดับกองทัพรวมไปถึงในระดับประเทศได้ไม่ว่าจะเป็นศาสตร์สาขาวิชาวิศวกรรมอากาศยาน วิชาวิศวกรรมเครื่องกลและวิศวกรรมไฟฟ้า ผนึกกำลังรวมกันถึงสร้างอากาศยานต้นแบบ M Solar X ให้เกิดขึ้นมาเป็นรูปธรรมได้เพื่อตอบโจทย์ภารกิจของกองทัพอากาศ ในท้ายที่สุดนี้ ในองค์ความรู้เหล่านี้ ผมเชื่อว่าคนไทยสามารถทำมันได้ในทุกขั้นตอน และถ้าคนไทยสนับสนุนผลงานของคนไทยด้วยกันเอง แน่นอนที่สุดครับว่า ผลงานของคนไทยจะถูกตรีตาในระดับโลกได้อย่างแน่นอนขอบคุณครับ
หมดเวลาแล้วนะคะกับรายการเพื่อชาติศาสน์กษัตริย์และประชาชนวันนี้เราจะลากันไปด้วยบทเพลงทหารแห่งแผ่นดินสวัสดีค่ะ
เกิดมาเพื่อเป็นรั้วของแผ่นดิน หยัดยืนด้วยชีวิตที่ห้าวหาญ จะไม่กลัวยากเย็นจะไม่เกรงภัยพา พิทักษ์แดนดินถิ่นบ้านที่ผูกพัน
ททบ5นำคุณค่าสู่ทุกผู้